วันนี้ก็อยู่กับรายการ Yes or No นะครับผมแฟนแบบนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไปต่อให้ชู Yes ไม่ไปต่อชู No นะครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อเกสค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่ค่ะ
ข้อแรกนะครับผมคนที่รักเราจริงนะแต่เขาตอบแชทช้าโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะทำไมถึงโอเค
ก็แบบอาจจะรักเราจริง แต่ว่ามันปรับกันได้
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่รักเราจริงแต่เขาไม่มีเงินเปย์เราเลยอะไรเงี้ยโอเคปะ
ใช่ ก็โอเค
อาจจะ โอเคเหรอ
ความรักมันไม่ต้องใช้เงินเสมอไป
เขาหน้าตาไม่หล่อแต่ว่าไม่เคยทำให้เสียใจโอเคไหม
โอเคค่ะ มันไม่ใช่เรื่องหน้าตาเสมอไปค่ะ แต่ว่ามันคือความรักไง
อ่า เดี๋ยวถามว่าสเปคน้องเกดเป็นประมาณไหนโตกว่าหรือเด็กกว่า
โตกว่านิดนึง
ความหวังนั่งน้ำตาริน
โตกว่านิดนึงประมาณสิบแปดประมาณนี้
เอาประมาณรุ่นเดียวกัน
โตไป คือแบบอาจจะแบบแก่เดือนอะไรอย่างงี้แต่ขอปีเดียวกันประมาณนั้นอ๋อเขาเขาตรงสเปคเราเลยอย่างเงี้ยทำนิสัยไม่ดีใส่เราอย่างเงี้ยเห็นเราเป็นของตายไม่ใส่ใจเราเลยอย่างเงี้ยโอเคไหม
ใช่ค่ะ ไม่โอเคค่ะ
ไม่โอเคทำไมไม่โอเค
ถึงจะตรงสเปคเราแต่ว่าถ้าแบบยังทำลายความรู้สึกเราเราก็ไม่โอเค
อ่าชอบดองแชทเราโอเคไหม
ไม่โอเคค่ะ
โอเคอ่าทำไมไม่โอเค
<laughs> ถ้าแบบไปต่อเรื่อยๆมันก็น่าจะไม่ไม่โอเคอยู่แล้ว
ไม่โอเคใช่ไหมอ่าเขาเป็นคนชอบเทนัสโอเคไหม
ไม่โอเคค่ะ
อ่าโนอ่าเขาขอโทษด้วยการซื้อแบรนด์เนมให้เราโอเคไหม
อืม ไม่โอเค
ไม่โอเคเหมือนกัน
อธิบายไม่ถูกแต่ว่าเรื่องของวินัยหรือเปล่า เพราะว่า
วินัยอ่า
อาจจะแบบนัดไว้แล้วแล้ว
อ่าพูดถึงวินัยอ่ะถ้าเกิดเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ไม่ตรงต่อเวลาเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เทนัดนะแต่ว่าแค่อาจจะมาสายบ่อยๆอะไรเงี้ยเราโอเคปะ
ไม่โอเคค่ะถ้ารอแป๊บเดียวก็ยังโอเค
ไม่โอเค
แต่ว่าถ้ารอเป็นชั่วโมงก็อาจจะยัง
ไม่โอเคใช่ไหม สมมติว่าเรารักผู้ชายคนนี้มากเลยแต่ว่าแม่เราอ่ะไม่โอเคกับผู้ชายคนนี้ไปต่อหรือพอแค่นี้
ไปต่อค่ะ
ไปต่อ
หนูว่ามันอาจจะปรับกันได้
กันได้
อะไรอย่างนี้
อ่าแล้วถ้าเกิดว่า แฟนเราเคยทะเลาะกับพ่อแม่เราเลยอะไรเงี้ยเรา จะไปต่อไหม
ต้องดูว่าแบบรุนแรงแค่ไหน แต่ถ้ามันแรงจริง ๆ ก็อาจจะไม่ไปต่อค่ะ
อ่ะงั้นพี่ให้โจทย์รุนแรงแค่ไหนใช่ไหมเกือบบ้านพังอ่ะทำลายข้าวของนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ฝ่ายผู้ชายนะแต่ว่าเป็นฝ่ายพ่อแม่เราที่
ไม่โอเคค่ะ
อยู่แล้วก็คือต่อให้รักมากก็ต้องก็ต้องยอม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวให้น้องเกดฝากวาร์ปเนี่ย
อืม C A L L M E G R A A A C E ค่ะ
เดี๋ยวแปะไว้ข้างบนเลยครับ
ค่ะ